นี่ถ้าไม่มีพริกแกงนี่ไม่ตั้งใจขนาดนี้เนี่ย ว้าวโอ้ยออกออกออกงานหยาบครับ ผิดคิวหนึ่งสองสามโอ้ยขึ้นบกแล้วครับ
รอดแล้วครับ
ถูกต้อง สวัสดีมนุษย์ ที่ชอบการตกปลาทุกท่าน วันนี้ตีกับปอมเหมือนเดิมครับ
คุณหน่อยครับ
mission วันนี้คือทุกทีเรามาที่เนี่ยเราจะตกปลาช่อนแต่วันนี้ mission คือมีผมอาจารย์ต้นแล้วก็ลุงพล หาปลากรายให้ได้ปลากรายเนี่ยส่วนมากเขา เอามาทำทอดมัน ทอดมันทำลูกชิ้นปลากราย แต่ง่ายๆทำทอดมันเดี๋ยววันนี้เรากะว่าตอนเย็นตกปลากลับไปปาร์ตี้ทำทอดมันเป็นกับแกล้มแต่ถ้าใครไม่ได้ปลากรายวันนี้ไม่ได้กินทอดมันนะแต่ได้กินพริกแกงกินพริกแกงสดๆเลยนะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ใครจะต้องกินพริกแกงสดๆถ้า
อย่างน้อย
ไม่ได้ปลากราย
ไม่รู้เขาจะโดนย้อนสอนหรือเปล่านะ
นี่เสื้อทีมใหม่เราข้างหลัง ชัดๆเลยลองพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆครับ อาจจะเปิด pre-order ถ้ามีสักสิบตัวยี่สิบตัวเราน่าจะเปิดบล็อกได้โอเคใครอยากได้ก็ลองพิมพ์เข้ามา
อยากกินพริกแกงแล้วครับ
ผมอยากกินทอดมันครับจะไม่กินพริกแกงวันนี้เตอมาแล้วพี่ต้นมาแล้วนะพี่พลมาแล้วนะพริกแกง
ชิมชิมซิมันใช่พริกแกงแท้เปล่า
พริกแกงแท้ๆเลยพริกลอยอยู่เนี่ยเฮ้ยจะได้กินทอดมันหรือจะได้กินพริกแกงเปล่าๆเนาะสักพักสามคนแบ่งกันกินไม่เอานะ
เอาตั้งเวลาดีกว่าเที่ยง
เที่ยงเที่ยงเพราะเรามีเวลาแค่นั้นวันนี้ไปงั้นเดี๋ยวกินข้าวแล้วเติมพลังแล้วรีบไปตัก <laughs> รีบไปตกกันต่อโอ้ยลิ้นติดขัดเลยทีนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้การตีจิบพอปลาขึ้นแบบเป็นวงน้ำเป็นอะไรเราค่อยตีไปไม่ตีสุ่มครับเปลืองแรงมาก
ตีแล้วจีบนะ
ตีแล้วจิบจิบแล้วก็ตีนั่งแล้วมีกับแก้มเขาหน่อย จนต้นปลากัดหลุดครับ
สองดอกแล้วครับ อยากกินพริกแกงแล้วครับ นี่ไงครับใช่ด้วย
สองทีด้วย
ได้เก็บมาเหรอ
ใช่ด้วย
เกียร์เหรอ
ทะลุกลางเก็บเลย
ขอชัดขออนุญาตวัดปลานะครับ
ได้
ช่วยหน่อยดิพี่พล ใช่ปลาช่อนยังต้องกินพริกแกงแต่
รอด
รอดแล้วครับ ไม่เล็กด้วยนะครับ ติดกิ่งเนี่ยพี่พลติดเบ็ดตัวเดียวเองด้วย แต่ผอมครับ <laughs> หัวไม่เล็กนะครับแต่ตัวเล็ก โอ้ยถ้ามันอ้วนเนี่ย ผมไม่กัดตับเลย วันโดล่ามูฟเอ็ก หัวเป็นรูด้วย อุ้ยปลาป่วย
โหผม
ตัว ตัวยาวเป็นศอกเลยดาบเลยได้ขนาดนี้เนี่ยนี่ขนาด ผอมมาเนี่ยยังหนักเลยผมว่าถ้าไม่ผอมเนี่ยใกล้ๆสองนะพี่บอล
ใช่
ปล่อยปล่อยไปก่อนดีกว่า ปลาอะไรปลาอะไร เอาขึ้นไม่ได้ก็ เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่เห็นปลานะครับคนดูก็ยังไม่เห็นนะครับ เฮ้ยปลาอะไรวะ ปลาฉลาดโอ้ยปลาฉลาด โอ้ยทั้งกอเลยเหรอพี่บอลปลาใหญ่เหรอ เฮ้ยหลุดอยู่โอ้สายพาด นี่ถ้าไม่มีพริกแกงนี่ไม่ตั้งใจขนาดนี้เนี่ย
นั่นแหละ
อืมโอ้โหสายคล้อง
นั่นแหละ นั่นแหละ ดึงเถอะ
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้กลืนเหยื่อขนาดนี้ไม่หลุดหรอกปลา
ขาดต้องนับใหม่ไง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวจะหลุดอยู่แล้วน่ะ จะมาแล้วน่ะ ดูนะ
นั่นไง
ลงไปเอาดิ
อืมขนาดนี้แล้วพี่
เปียกเปื้อนนะสิ
ถอดกางเกงไง อ่ะถือให้ผมเดี๋ยวผมลงไปเอาให้
มันไป ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ตอนแรกพี่เอา clipper หนีบไปครีมหนีบ
เออ ไปแล้ว
หาปากมันไม่เจอตะกี้
ไม่ใช่
เหยื่ออยู่ในปากมันอะ
ใช่ไงก็
ใช่
จริงๆต้องครีมหนีบก่อน
เรียบร้อย
นึกว่ามันน็อกแล้วไง เลือดมันออกเหงือกแล้วไง
มีนอกเรามีนอกเลย
อืม
เปียกฟรีครับไม่ได้ปลาขึ้นมา ไม่นับ
<laughs> เอาไม่นับเหรอ
ไม่นับ ผมผมตั้งใจทำให้มันหลุดเองอะตั้งใจเอาใหม่พี่ ยังได้กินพริกแกงกันทุกคนนะพี่ต้น ยังได้กินพริกแกงกันทุกคนอยู่
อยากกินพริกแกงแล้วครับ
ตะเกียบนะผมใช้ครีมอะได้แล้ว
นี่ตั้งใจใช่ไหม
โอเคครับที่ลงน้ำไปตะกี้ก็ไม่ได้ปลาถ้าจะลงน้ำเหมือนผมต้องมีหลายๆคนอยู่ด้วยนะ บางทีเหยื่อตัวหนึ่งที่เราเสียไปกับปลาตัวหนึ่งอ่ะไม่คุ้มกับที่เราลงไปเสี่ยงถ้าแบบลงไปคนเดียวอย่างเงี้ยลงไปอันตรายมากแต่นี้เรามีกันหลายคนแล้วก็ผมก็เลยกล้าลงแล้วรู้ว่าน้ำมันไม่ลึกด้วย ลุยกันต่อยังกินพริกแกงครบทุกคนอยู่ครับครับมาช้าแต่มานะปลาอะไรพี่บอกนะปลานิลอีกอ่ะ อุ้ยทำไมมันกดอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวท้อง
โอ้ย
คอลงหลุม
ได้อยู่
ตัว
<laughs> ต้องได้สักตัวหนึ่งทุกวันอะ ปลากับข้าวเนี่ย เวลาก็ล่วงเลยมาเนิ่นนานแล้วปลากายยังไม่มาเลยครับ มีแววว่าทุกคนจะได้กิน <laughs> พริกแกงด้วยกัน
มีเพื่อนอ่ะ
เออ มาด้วยกันก็กินด้วยกันเหรอ
ไม่แสบปากเราไม่แสบปากคนเดียว
อยากเอาปลามาให้ เอฟ ซี ดูไงไม่ใช่จะมานั่งกินพริกแกงกันทุกคน เดี๋ยวต้องพยายาม สู้ๆครับเดี๋ยว พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุยต่อ ลมแรงมากตีเหยื่อยากมาก มองไม่เห็นปลาจิบเลยเพราะมันเป็นคลื่นน้ำหมดเลยทุกคนดูดิ พอปลาจิบปุ๊บมันมองไม่เห็นน่ะ ก็เลยตียากแล้วก็คุมเหยื่อยากด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนครับ เป็น ปลายางใบหลิวแล้ว เผื่อมันจะเรียกร้องความสนใจได้บ้าง โอ้ย อะไรเนี่ย ลูกปลา โอ้ไซนี้ที่นี่เขาไม่ไม่ตกกันนะ
ติดเบ็ดขึ้นมา
แต่ตัวสั้นนะ
เฮ้ยกับตัวโคตรป้อนเลยอ่ะ
มันอ้วนเนี่ย
ถ้าเป็นคลองเปรมนี่ น้องๆโทฟี่
โอ้โหแค่อันนี้น้องๆเดลฟี่เหรอของเฟรมผมก็ไซโลนะพี่
มันแต่ใจอย่างเงี้ยหาหลังอร่อยนะ
อืมไซปลาปลาเด็ดเดียวเนี่ย พี่พล ไอตัวที่หลุดไปไม่นับนะ ตัวที่หลุด
แต้มก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวให้ครึ่งช้อนใบหลิวครับ ปะบู
อ้วนอยู่
ปะบู ไอที่อยากได้ไม่มา หมาปะบูเฉย
เฮ้ยใส่นี้ก็นึ่งได้ว่ะ กดฟรีกดฟรี
หมดแล้ว โอ
โอเค
้ อย่าเพิ่งหมุนนะหนูนี่ครับ ปะบูไซส์สวยเลย ว้ายโชว์กล้องหน่อย นี่ เอ่อเป็นหัวจิกใบเหลวแล้ว มันกัดตึบเลย สองแต้มแล้วครับถึงจะไม่ได้ปลากายแต่ก็ ไม่ธรรมดานะลุงพล แต่ปาน
ทุดงไปไหนแล้วน่ะทุดงไปไหนแล้วน่ะ
เออ ตอนนี้แดดหมดแล้วแต่
แรงกูก็หมด
ฝนเหมือนจะมาอันนี้เป็นต่อเวลาสุดท้ายนะครับว่าใครจะได้กินทอดมันหรือว่าใครจะกินพริกแกงพริกแกงเปล่าๆนะ
งัดตรงเลยครับ
เฮ้ย จันต้นโอ้โหขันขันโกง เฮ้ย
โอ้โหช่อนเบลอเลย
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
เฮ้ยไม่นับนะครับ โอ้ได้อัดโอ้โหมันกัดตึบเลยอะ ว้า โอ้โห เฮ้ยยาวเท่าตัวผมเมื่อเช้าเลย
มิด
เรือปลาช่อน
ไม่เอาไอ้นี่
เอ้ยอย่างน้อยก็ปลดล็อกหนึ่งตัว
ป้างปุ๊บเอ็ดแม่ไปฟองขึ้นวะเฮียไม่ใช่
<laughs>
อุ้ย
วันโดรามูฟเอ็กเต็มปาก
ผอมไปหน่อย
ผอมไปหน่อย
มันใกล้หน้าผสมพันธุ์มั้ง
ไม่ใช่ครับ เมื่อวานมีแต่อ้วนทุกตัวเลย
เฮ้ยนี่นี่ถ้าแข่งถ้าแบบแมตช์ปลายาวนี่ได้เรื่องไงเนี่ย
แข่งยาวยาวอ่ะ เฮ้ยตายาวเมื่อเช้าผมก็เอาเรื่องนะ
อ่าสิบสองหรือสิบสี่
โอ้
โอ้
โหเมื่อเช้าผมหน้าวัดไว้ว่ะไปรีบตีต่อครับน้ำกำลังเดือด
ย
ขอ
แต่คุณก็ยัง ไม่ได้ประกายนะครับ
ก็เนี่ยกลายเป็นปลาช่อนไง
<laughs> ปลาอะไร ยี่สก นี่ เปิดแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย
ได้
เกี่ยวด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม
สงสัย
หมูเป็กยี่สกกระโดดครับนู่น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถ่ายไกลๆถ่ายไกลๆเลยเห็นคันเลยอ่ะ
นี่ นี่โอ้ยออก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  ตกเหยื่อปลอมยี่สกกิน งานหยาบครับ
โอ้ย
ผิดคิว
งานเมื่อยเลย
<laughs> สายกี่ปอนด์เนี่ยสาย
ศูนย์แปด
อุ้ยพีศูนย์จุดแปดทีน้ำโล่งๆน้ำโล่งแต่เหนื่อยหน่อย <laughs> เมื่อยหน่อย
ไอ้ที่กูอยากได้ไม่มาเลยเพราะมันเนี้ย
โอ้แม่งกัด
มาแต่อะไรก็ไม่รู้
แม่งโดนตัวสะบัดเลยโดดตุ้มยี่สกดูดมุกเอ็กเหรอมันเป็นปลาล่าเหยื่อ
ไม่หรอกจังหวะมันผ่านปากมันหน้าผ่านหน้า
ตัวส้มเลยว่าปลาอะไรวะ ระวังนะยี่สกฟันมันคมนะมันกัดกัดช็อกขาดนะพี่
เดี๋ยวมันปลากินพืชมันสวิรัต
<laughs> เฮ้ยตัวนี้มันต้องไม่ธรรมดามันตีอะปลอม
เฮ้ย ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่จะตีเกี่ยวไม่ใช่เหรอ
เออ
เมื่อเช้านี่จะตีเกี่ยวอยู่อยู่หน้าบออยู่สมใจอยากแล้ว
โอ้ย
แต่เมื่อเช้ามันไม่ใช่ไซส์นี้ไง
งานหยาบเลยพี่
เฮ้ยเหมือนโดนหัวเลยอะ
gripper หรือคีมมีไหมสวิงเราไม่มีอยู่แล้วอ่ะเป็นไงล่ะอยากเยอะ
เย่ได้เย่แล้วเหี้ย
สมใจอยาก
อืม ตอนแรกโดด ปึ๊บแรกเลย
แต่มันไม่ใช่อันนี้
ไอตัวเมื่อเช้าไม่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 ได้ใช้ดีนะ
โอ้ยเกี่ยวปลายหาง มันบอกกูกูไม่เจ็บด้วยอ่ะ
เอ้ยกูอยู่ของกูดีๆ
บอกกูไม่เจ็บด้วยอ่ะถ้าช้อนปลาถ้าเอาปลาขึ้นครับ <laughs> เออ ว้า
โอ้ยห้าโลได้
ถ้าคนอ่ะลองเทียบกับขาเนี่ย โอ้โห แม่งใหญ่กว่าขาผมอีก พริกแกงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นไร
<laughs> โอ้โห
ได้ใช้ได้อยู่
เวลาก็น้อย
ยังจะเล่นกันอีก
เออ
กินพริกแกงก็คุ้มอ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยดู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 มันว่าอะไรอ่ะ
โอ้
โป่งโป่ง
ไปตัวนี้ยังไม่นับครับหลายสปีชีส์นะวันนี้พี่พล ได้กายแหละแต่ไม่ขึ้นไม่นับปลาบูปลาช่อนยี่สกแต่ยังไม่ขึ้นมาอย่างเดียวคือปลากาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเฮ้ย ตัวที่สองของพี่พลครับว่าตัวนี้จะขึ้นไหมลุ้นกัน กูเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยไม่อยากกินพริกแกงไง
บอกเลยนะตัวเนี้ยถ้าเป็นไอ้เอี้ยงอ่ะ ไม่ได้เอาปลาขึ้นหรอก
<laughs>
กูไม่ยอมกินพริกแกงคนเดียวหรอก
เมื่อเช้าอุตส่าห์ปล่อยเขาไปแล้วตัวหนึ่งนะ ต้องช่วยไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่กล้าให้ผมช่วยแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ต้องครับเลยอ่ะ
ตอนนั้นจะเปิดสวิตช์ตรงนี้
หนึ่งสองสามโอ้ยขึ้นบกแล้วครับ
รอดแล้วครับ
ถูกต้อง มีหนึ่งคน ที่ไม่ต้องกิน พริกแกงแล้วเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่ออะไรเนี่ย
พี่แบดครับ
โอ้ แล้วเมื่อวานบอกคนอื่นเขาว่ามันไม่กิน นี่ลายจุดจอมลีลา รอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้วครับ
หาปลาช่อนแล้วทีนี้เขาอะแต่ผมยังไม่รอดนี่ก็ยังไม่รอด สงสัย วันนี้ไม่ใช่วันของผมครับ สรุปวันนี้ได้ผมได้ปลาช่อนตัวหนึ่งปลาบู่ตัวหนึ่งจันต้นได้อะไรบ้างเอ้ยปลาช่อนสองแล้วก็ยี่สกตัวหนึ่งไม่ได้ปลากายครับมีคนเดียวที่ได้ปลากายคือ ลุงพล นี่ปลากายลุงพลมันช่วยให้พี่ชนะ
จุ๊บจุ๊บนี่นี่ปล่อยเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
รอดไง
แล้วลุงพลไม่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วด้วย
มันมัน
ไปรอดอยู่คนเดียวอย่างน้อยพี่ก็คือได้วัตถุดิบทำทอดมันไงก็มันต้องรวมกันพริกแกงกับปลาใช่ไหมสองอย่างแต่พี่ได้ปลาแล้วอ่าพริกแกงเดี๋ยวพวกผมจัดการเอง <laughs> พี่ผมว่าจันต้นครับโดนพริกแกงนี่แดงๆเลยเม็ดพริกดูดิเสียมันก็ไม่รู้พริกแกงเลยเช้าเดี๋ยวให้ลุงพลแกะแล้วป้อนเลย
เอาแบบ
นี่
ชิมก่อนไหมคำแรก
อุ้ยแดงๆอ่ะเต็มช้อนพี่เต็มช้อนโอ้ยแดงแปด
อืมอุ๊ยปลาขึ้นเหรอ
เดี๋ยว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 
พักก่อน
เราอยากกินพริกแกงแล้วครับ
พริกแกงที่นี่เป็นไงครับพริกแกงอยุธยา
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
แต่ตาหน้าตาไม่ใช่นะ หรืออยากเอาอีกสักช้อน
ผลไม้
ยังไม่กินเลย
ว่าลาผมมันไม่กลืนอ่ะ
ลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร กลืนยังกลืนยัง
สดสดอะ
โน่นโน่นโน่นไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
ลงคอ เราก็รู้กับข้าวเขาทำเผ็ดนะเหลือไปสั่งพริกแกงเขาเราก็รู้กับข้าวเขาทำเผ็ดนะเหลือไปสั่งพริกแกงเขา
เดี๋ยวนะ
โอ้เผ็ด
บอก
เนี่ยให้ดูเลย น้ำตาไหล
พี่แกงเขาตำมือนะ
ดูดิไอ้เหี้ยบิ๊ก
เขาตำมือนะ
ไม่เผ็ดได้ไงเป็นเม็ดเลย
คือปากแดงไม่หาย
<coughs> mission วันนี้ลุงพลได้คนเดียว เราก็รู้กับข้าวเขาทำเผ็ดนะเหลือไปสั่งพริกแกงเขา <coughs> แอบคอลงหลงลมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู๋ channel ด้วยนะครับเที่ยวตกปลา ทำอาหารเพื่อบ้านเพื่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย โอ้น้ำด้วย
ทำไมซึ้งซึ้งซึ้งซะจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ไม่ไหว อุ้ยมันกระเทียมสดพริกสดแล้วมันใส่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แม่งเลยทีนี้มึงหูรูดแตกกันละมึง